สวัสดีค่ะตานปเมปพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะหลังจากตีค่ะได้แฮดฟอนไตททำยูนิคอดปันนตานปรมปพี่น้องได้ไปใจกันผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะแล้วก็เลเซนั่นก็ยังมีในโทรศัพท์ใจใจระบบของ Android นั่นค่ะนะได้ใจกันไปค่ะหลายผู้รยคอนก็เอาไปลองแล้วก็ ว่าคือใจกับโมซิล่าไฟฟอกนั่นกันนะมันก็ก็ไปใจแต่คะ่ะแต่ว่ามันมีปัญหาหันฟ้อนหันเป็นสี่จิงหันเป็นสี่เหลี่ยมลายคอ,อร์ไว่วาอหนกันะนะวันนี้ที่มาสอนวิธีเกผผานไฟฟอกคะ่ะดีเยาลองไปแล้วจับถูกต้องวิธีทุกอย่างเตีอันค่ะได้แคบวิดีโอสอนไปนั่นค่ะนะแล้วก็ปรากฏว่าฟอนมันออกันหันโตก็หาวิธีเกดังนี้คะ่ะเข้าไปดี ไฟฟอกของอตัดเจ้าคันนะเข้าไปดิไฟฟอกแย้วเนี่ยก็มันที่หันหวามออกหลีกขึ้นแต่ห้องคารนี่ออกคะนะสำหรับคอนดิมันออกหลีกขึ้นตีลองไปถูกต้องตามวิธีทุกอย่างตีคาราสอนไปวันก่อนนั่นค่ะก็กันพยายามมีฟ้อนขึ้นก็เข้าไปดาวน์โหลดเอาในนี่ค่ะไตขึ้นกิ้งตุง o t บล็อกโพส .dot. คอมนี่ค่ะ มีวิธีทุกอย่างภาษาคืนในโทรศัพท์ก็มีนะภาษาคืนสําหรับใจในอินเทอร์เน็ตกับคอมพิวเตอร์ก็มีก็ตีโหลดมันก็อยู่นี่ค่ะแล้วก็โหลดโม l ิล่าไฟฟอกได้ที่นี่แล้วก็วิดีโอสอนมันก็มีนี่ครับําหรับคนตีเอาไปลองละในโมสิล่าไฟฟอกเนี่ยก็ให้ถูกต้องวิธีทุกอย่างมันสร้างเล่มออกฟอนต์กันนะก็มาหาวิธีเกดังนี้ค่ะเอาง่ายๆเอาตัวอย่างหน้าเฟซบุ๊กก็ได้ค่ะเนาะที่หันว่าในนี้มี หายผู้หลายคนค่ะในเตรียมเป็นภาษาขืนมาแล้วก็อูก,กันเป็นภาษาขืนก็ห้ายค่ะนะกันนี่เข้ามาป <c oughs> มมันออกค่ะนะอันนี้มันออกของข่าวออกอยู่ม,มีปัญหาสังขะสาหรับตีคอนติมออกนั่นค่ะเข้ามาตีเครื่องมือเข้ามาตีตัวเลือกเป็นภาษาไทยค่ะแล้วก็ถ้าว่ามันอยู่ดีทั่วไปนี่ก็คือมาแตะตรงนี้ค่ะเนื้อหานี่ค่ะเนื้อหา แจ็กตีเนื้อหายาาที่นี้ค่ะที่ฮันว่าแบบอักษรปริยายนี่ค่ะนะแจ็กลองมาคือเหลือเป็นอ่อไทยธร,รยอด,ดอยตยูนิโคดค่ะไทยธรรมดดยูนิโคดนี่ค่ะนี่ค่ะไทยธรรมดดยูนิโคดแจ็ตัวนี้เหลือเซนิมกาค่ะเข้าไปตรงนี้ขั้นสูงที่ขั้นสูงนี่ค่ะถ้าเป็นภาษากรีกที่เป็นเ1กันนะเข้าไปี่ขั้นสูงค่ะแจ็กเข้าไปยาวทีาาว่ฮันว่า ต่างสองตัวนี่มันยังเป็นทาโฮมาอยู่ครับก็ไปเปลี่ยนเป็นไตทํายูนิโคดสิ่งๆครับเหลือมีดินไหมพอลองไปมันตึ้นมีค่ะนะไตท, ode, ตทํายูนิโคดไตทํายูนิโคดเหลือเหมือนกันค่ะละะ้วกันตกลงตกลงก็ถือว่าเรียบร้อยครับสําหรับควันติมออกออกมันที่ออกมาโมซิล่าไฟฟอกขายย่ำและย่ำแทงกันนะกามาเหลืองนี่ครับแต่ของข่าออกอยู่ว่ามีปัญหาสัง ก็คิดว่าไลฟ์ผู้ไลฟ์คอนก็อีใจหลไรกันเนาะสำหรับไลฟ์ผู้ไลฟ์คอนที่ดาวน์โหลดไปเลยเอ๊ะหัว,วที่ดาวน์โหลดตีไหนใน f a c e b o o เมียมีค,ะมคะนะไฟล์ทุกอย่างเนี่ยถ้าว่าได้เป็นสมาชิกของเจ้าจริงตุงนี่ค่ะแล้วก็เข้ามาตีไฟล์ที่นี้ตั้งเลย้อนี่ค่ะไฟล์เข้าไปยัมมีหลายสิ่งหลายอย่างในนี้ค่ะที่มีสมาชิกเขาใดโพสลงมามีถึงประวัติจริงตุงนานา,นาต่างๆ แล้วก็ฟอนสำหรับใจพิมพ์งานตัวไปสำหรับฟอนตีใจกับคอมพิวเตอร์เตียนคาไดบาไปเหมือนเจ้าหนนกันนะก็คือตัวนี้ค่ะไตททำยูนิคอด .rar นี่ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในนี้ก็ดาวน์โหลดไปอ่านด้วยตั้งไงมันตึงวิธีลองมันตึงทุกสิ่งทุกอย่างมีในนี้ค่ะแล้วกัในส่วนของฟอนสำหรับใจกับโทรศัพท์นั่นก็ตัวนี้ค่ะไตทำาห้านี่กันนะ ไอ้ทำ555ไอ้ทา3ตัวนี่แหละนะ r e r นี่ค่ะดกดดาวน์โหลดตัวนี้ไปแล้วก็วิธีบอกก็มีไปในเร้อยค่ะศึกษากลุ่มมือดีค่ะศึกษากลุ่มมือดีตัวแคมแคมแล้วก็มาถามค่ะเพะว่ามตัวแคมมาถามนี่มันไข่จะหไหวยลัวๆเหมือนมือความสนใจค่ะพูดจุดเข้ามาบอกมาถามก็เดียวค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตัวแ้มแคมกนะันเนอะตึงวิดีโอดีค่ะได้สอนไป นะย่ำค่ะที่ใจภาษาขึ้นใดต้องใจในโมซิล่าไฟฟักกาหมาเหลืองนี่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ